ครับ วันนี้ มา มาปล่อยปลานะครับ มาซื้อปลาที่ตลาดท่าน้ำตลาดนนทบุรีนะครับ เป็นครั้งที่แปด นะครับ ก็มากับหลวงพ่อธงชัยธรรมกาโม ก็มาซื้อตลาดบรรยากาศในตลาดตอนเช้า นี่ก็คือเรามาเหมาปลาที่แผงปลาช่อนหน้าเขียงนะครับ ก็ท่านที่ได้ร่วมบริจาคปัจจัยมาก็ขออนุโมทนาร่วมกัน วันนี้ไปที่ท่าน้ำวัดบางระโหงนะครับ ขออนุโมทนาครับ ข้า
แล้วเจ้าข้า
พระแม่คงคาเจ้าข้าเอ๋ย
พระแม่คงคาเจ้าข้าเอ๋ย
ท่านอยู่แล้วหรือยัง
ท่านอยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วเจ้าข้า
อยู่แล้วเจ้าข้า
เทพยดาทุกท่าน
เทพยดาทุกท่าน
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ท่านพญายม
ท่านพญายม
ท่านพญานาคราชทุกพระองค์
ท่านพญานาคราชทุกพระองค์
จงมาเป็นสักขีพยาน
จงมาเป็นสักขีพยาน
รับทราบ
รับทราบ
กุศลเจตนา
กุศลเจตนา
ของตัวข้าพเจ้า
ของตัวข้าพเจ้า
รวมทั้งผู้ที่ได้ร่วมถวายปัจจัยมาในการเสียชีวิตครั้งนี้และไม่ได้มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ และช่วยคุ้มครอง
และช่วยคุ้มครอง
ชีวิตสัตว์ทั้งหมดนี้
ชีวิตสัตว์ทั้งหมดนี้
ให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
จนสิ้นอายุขัย
จนสิ้นอายุขัย
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
กุศลผลบุญนี้
กุศลบุญนี้
จงสะเดาะเคราะห์ร้าย
จงสะเดาะเคราะห์ร้าย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และเจ้าของกายสังขารนี้
และเจ้าของกายสังขารนี้
ให้กลับกลายเป็นดี
ให้กลับกลายเป็นดี
มีความร่มเย็น
มีความร่มเย็น
เป็นสุข
เป็นสุข
การงานประสบความสำเร็จ
การงานประสบความสำเร็จ
เงินทองไม่ขาดมือ
เงินทองไม่ขาดมือ
คนอุปถัมภ์เอ็นดู
คนอุปถัมภ์เอ็นดู
ไม่ขาดหาย
ไม่ขาดหาย
สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา
สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา
มีความเจริญก้าวหน้า
ความเจริญก้าวหน้า
ครอบครัวอบอุ่น
ครอบครัวอบอุ่น
ปราศจากปัญหา
ปราศจากปัญหา
มือที่สาม
มือที่สาม
ที่จะมาทำให้
ที่จะมาทำให้
ครอบครัวแตกแยก
ครอบครัวแตกแยก
ปราศจากหนี้สิน
ปราศจากหนี้สิน
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ไม่เจ็บป่วย
ไม่เจ็บป่วย
ที่เจ็บป่วยไปแล้ว
ที่เจ็บป่วยไปแล้ว
ก็ขอให้ทุเลา
ก็ขอให้ทุเลา
หรือหายขาด
หรือหายขาด
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเถิด
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
สาธุ วันนี้ปลาช่อนได้ปลาตัวใหญ่มากครับ แล้วก็ ยอดทั้งหมดก็ตามหน้ากระดานเนี่ยครับ ปลาช่อนทั้งหมด สามสิบสองจุดสี่ โลนะครับ เอ้ย สามสิบแปดจุดสาม ใช่ไหม แล้วปลาไหลสองอ๋อ สามสิบสองจุดสี่ โลครับ เป็นเงินทั้งหมด หกพันสามสิบสอง ลงปลาไหลอีก สามสิบแปด ตัวครับ อันนี้ดอกไม้ปล่อยลอยลอยถวายบูชาพระแม่คงคาอ่ะนี่อ่ะ ปล่อยลอยถวายบูชาพระแม่คงคา อ่ะปล่อยลอยถวาย
ได้หลวงพี่เดี๋ยวลอยน้ำไปเอง
เดี๋ยวก็น็อกน้ำไปเลยจอ
โอ้ยไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องอะเดี๋ยวเขาเขาอยู่นิ่งๆนิ่งๆแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป ไม่ไม่
ไม่อะค่ะ
ตกใต้สลิงของเก่าแล้วก็สอด
ไอ้นุ่นเป็นเป็นอะไรอ่ะ เป็นเป็นไม่ใช่โตโยต้า
เอามาโยมมากรวดน้ำพร้อมกันตรงนี้โยม นั่งนั่งเก้าอี้ก็ได้ใครใครไม่ไหวนั่งเก้าอี้เอานั่งเก้าอี้
ถ้าเป็นมอเตอร์ก็เปลี่ยนมอเตอร์ มันไม่ใช่เป็นมอเตอร์เป็นสลิง ถ้าเป็นสลิงก็ไม่มีจอด
อ่าโยมมากรวดน้ำก่อนมาอ่าเดี๋ยว
ลากไปเร็วๆบอกให้ลาก
ไปท่าน้ำวัดบางระหง
ลากไปดิ
ได้ไหมเนี่ย
แล้วก็วันนี้มี เอาปลาไหลไปด้วยครับ เพราะว่า มีอยู่แค่นี้ก็เลยเหมาแม่ค้าทั้งหมดให้เอาปลาไหลไปด้วย แล้วก็ปลาช่อนด้วยครับ
ซื้อปลาคุณโยม ซื้อปลา ซื้อปลาไปบางระหง
โอ้ยโทษค่ะ
โยม หลวงพ่อมาซื้อปลา
หลวงพ่อมาเหมาแล้วค่ะ
เหมาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
พ่อมาเหมาปลา
เอาแล้วเหรอแสดงว่าไม่ใช่พระบาทเป็นประจำ
ไม่ไม่
ไปบางระหง ตลอดไปบ้านที่ที่
ตอนนั้นไป ช้าไปวัดตำรวจ
นะที่บางที่
แปดแปดแสนกว่า
บางที่บางที่
สามโมงเลยแก
เลยต้องเปลี่ยน
ไว้ดักฟัง
ทั้งเป็ดเลยทั้งเป็ดทั้งเป็ด